สวมชุดไทยสีทองเข้าพิธีหมั้นกับเจ้าบ่าวหมากปริญซะเนี่ย เพราะนี่คือฉากสำคัญที่เป็นการกระชากหัวใจของนางเอกมิ้นท์ณัฐวรานะครับในละครเงารักลวงใจ ซึ่งสาวกุ๊บกิ๊บดูสวยสมเป็นว่าที่เจ้าสาวแหมแถมเข้าฉากแบบตายิ้มกรุ้มกริ่มกรุ้มกริ่มนะฮะและสมใจสมใจและสะใจนะครับหรืออาจจะจินตนาการไปนอกกองถ่ายถึงหนุ่มมาริโอหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่ทราบนะครับแต่เนื้อหาฉากนี้เข้มข้นสุดๆนะฮะเรียกว่าหนุ่มสาวนักแสดงทุกคนเอ่ยปากขอตั้งสมาธิ เพราะนี่คือจุดเปลี่ยนครั้งยิ่งใหญ่ของเรื่องเหล่านักแสดงรุ่นใหญ่ทั้งพี่นกจริยา พี่หนุ่มสันติสุข พี่อีทรอน พี่สุย พรณภานะครับ ก็ร่วมส่งอารมณ์ให้แบบเต็มที่และอยากให้ติดตามเรื่องที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ให้ดีๆครับ
ฉากสำคัญของรตีค่ะ ตื่นเต้นไหม
ก็
ดูไม่ค่อยเต็มใจเลยคนนี้
ไม่เต็มใจครับ
ตื่นเต้นมากดูจากอาการเมื่อกี้แบบว่ายิ้มแบบต้องแบบยิ้มแก้มปริเลยแล้วก็แบบว่าเร่งเร่งให้แบบมีเลิกเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบอยากแต่งงานเร็ว
ก็เขินๆนะก็โอ้โห
ๆหนูขำอ่ะ
คนเยอะแล้วมาดูอะไรกันอย่างนี้เป้ากางเกงมันรัดครับผม
ใช่
ครับ
แล้วก็กางเกงของหมากมันสั้นนะคะหมากเขาแบบตัวสูงอะไรเงี้ย
ผมบังเอิญเมาครับแล้วไป ทำมิดีมิร้ายกับผู้หญิงคนนี้ครับ ต้องรับผิดชอบ
อยากให้ผู้ชมทุกคนนะคะช่วยติดตามชมละครเงารักลวงใจสนุกแน่นอนค่ะแล้วก็เข้มข้นแน่นอนค่ะติดตามชมด้วยนะคะ
หมากคุณมิ้นและคุณณเดชน์คุณกุ๊บกิ๊บครับหวั่นไหวตั้งแต่เจอหน้าทั้ง 3 พิธีกรนะครับ คุณหนุ่มกรรชัย คุณมดดำ แล้วก็คุณอาร์ตพลังธรรม ทั้ง 4 พระนางรุ่นใหม่ของยุคอย่างหมากปริน มิ้นท์ณัฐวราณเดชน์และกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์จากละครเรื่องเงารักลวงใจก็ยินดีมาร่วมรายการสนุกสนุกนะครับ อย่างตีท้ายครัวเนี่ยเขาจัดกันที่ออฟฟิศของคุณจ๋านะครับ ในครั้งนี้ก็เรียกว่ายังมีเกราะคุ้มกัน แต่ว่าทั้งหมดก็ไม่รอดเมื่อถึงช่วงอันเป็นเอกลักษณ์ของรายการครับ กับช่วงลัดเลาะรอบบ้าน เมื่อพี่อาร์ตนะครับคว้าถุงวิเศษออกมาอัดแน่นไปด้วยของลับและของรักของทั้ง 4 คนมาโชว์มีรีดให้เหวอกันไปแบบสุดๆเลยครับ
ไม่เคย
ไม่เคย
ชอบผู้หญิงชื่อเหมือนพี่เลยฮะ
อ๋อ
จริงครับเมื่อก่อนพี่ก็ชื่อน้องชิง
เนี่ยเหรอ
ชิงมาเกิดเนี่ย
สมมติวันนี้เข้ามาเนี่ยอยากจะบอกอะไรเขา
โอ้โหเล่นอย่างนี้เลยเหรอ
เขาบอกอะไรเขาบอกก่อน
พร้อมนะฮะ
สีเหลืองเชียวดำเนี่ย
เขาบอกว่าคุณสองคนเนี่ย เป็นแฟนกันมาก่อนเคยพบกันไหม